เริ่มแคบลงเพจดังใบ้นางเอกมอเคยร่วมงานชิ้นแรกกับแม่ด้านนี้ ถูกเมาส์สนั่นทั้งในและนอกวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับประเด็นถูกลือรักร้าวของอ้ำพัชราภาไฮโซโพกที่ต่อมาวงในเมาส์ต่อว่ามือที่สามเป็นดาราสาวระดับนางเอกอักษรย่อมอม้าที่ปาดผู้นางเอกดังไปงานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างพากันทายไปถึงนางเอกดังหลายคนจนกระทั่งล่าสุดเพจดังจับโป๊ะดาราออกมาโพสต์ต่อว่านางเอกมือที่สามมอม้าซุปตาเบอร์หนึ่งพากันไปเที่ยวโคราชนางเอกต่างช่องเจอเลยโทรบอกซุปตาเบอร์หนึ่งแฮชแท็กนางเอกที่ถ่ายโฆษณากับซุปตาชิ้นแรกและบอกว่าใครนะที่ถ่ายโฆษณากับแม่ชิ้นแรกแรงไปป้ากำลังจะกลับมาแต่ทำตัวอุบาจุดจุดจุดและบอกว่าแล้วเพื่อนนางเอกต่างช่องคือใครอ่ะอุ๊ยซึ่งชาวเน็ตต่างพิมพ์อักษรย่อเดาชื่อกันต่อไปอย่างไรก็ตามรอสาวอ้ำและไฮโซโพกออกมาชี้แจงแถลงไขให้กระจ่างอีกครั้งนะคะ